สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะกำลังทำแฮมเบอร์เกอร์นะคะแฮมเบอร์เกอร์นี่คือกำลังนวดแป้ง นะคะ นวดแป้งชั้นล่าง และนี่ก็คือกระดาษไส้ของเรานะคะ เราใช้กระดาษนะคะ กำลังปั้นเป็นวงกลม เดี๋ยวปิ้ว เราต้องพักก่อน แล้วก็มานวดนวดนวดเข้าไปนะคะ นวดลงเลย แล้วก็เอามาวางไว้ตรงนี้นะคะ วางไว้เฉยๆ อันนี้เป็นเตา เตาก็คือมีแต่ดินนะคะ เตาก็คือไม่ใช่เตาจริงๆ
ทั้ง ฉีดยาบ่
เตานี้ แต่ตอนนี้ ก็คือทุลักทุเลมาก ไม่รู้ว่าจะทำได้ไหม นะ
โอ้ย เอา
ทุกคนมีก้อนอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
มาขยันเข้ามา โอ้ย
เดี๋ยวนวดแป้ง นวดแป้งรีบๆนวด ต้องรีบ รีบๆนวด เดี๋ยวมันก็จะละลายตัวก่อนนะคะ จัด ไปตอน ที่ใส่ไส้นะคะ ทุกคนเราก็กำลังจะมาเก็บ เอาใบไม้ไปเป็นผักนะคะ นี่ผัก เดี๋ยวเราขอตัวไปเก็บ ทุกคนเราเก็บเสร็จแล้วค่ะ เก็บมาเป็นพวงเลย ไปเดี๋ยวเราไปเก็บชีสต่อนะคะ ชีสก็จะเป็น นี่เลยต้นกล้วย ต้นกล้วย นะคะ ทุกคนเราก็กำลังจะมาเก็บชีสนะคะ เดี๋ยวเรา ขอตัดเก็บชีสตอนเสร็จเก็บชีสเลยละกัน เราได้มาแต่ว่าเหลือแต่เป็นมะเขือเทศนะ งั้นไม่เอามะเขือเทศก็ได้ ไปกัน ไปใส่ไส้กันดีกว่าค่ะ กำลังใส่ผัก ต้องใส่ ผัก เราก็จะมาใส่ ผักขาด เหมือนได้ฉีดอะ เหมือนได้ฉีกอะไรเลยอะทุกคน นี่ แล้วก็มาตกแต่ง นะคะ ตกแต่งตกแต่งเลย ผักก็ขาดอีกแล้ว ไม่เป็นไร เอาเถอะ แต่ทุกคนเราว่าผักมันน่าพออยู่นะ ดูเราเก็บผักมาเยอะมาก เราเก็บมาเยอะก็เพราะว่ามันขาดนะคะ โอเค ทุกคนเราก็จะประกบเลยนะ เมื่อกี้เราลืมบอกว่าตัดไปตอนเสร็จเลย เสร็จแล้วค่ะ แต่ตอนนี้ยกไม่ได้ เดี๋ยวลองดูก่อน เดี๋ยวไส้มันแตก นี่ เสร็จแล้ว น่ากินมากเลยค่ะ บ๊ายบาย ใครอยากให้เราทำอะไรอีก ก็เม้นมาได้นะคะ นี่ค่ะไส้ บ๊ายบาย